อุปกรณ์นี้ให้ไปด้วยไหมคะ เครื่องฟอกมือ
อ่าไม่ค่ะอันนี้ก็คือเสาต้องมีเอง ถ้ามือก็คือต้องต้องมีเสาแขวนแล้วก็มี
ต้องมีเสาแขวน
ตาชั่ง
แล้วอย่างนี้ซื้อที่ไหนเครื่องมือแพทย์
ใช่ค่ะ ร้านทั่วไปมีขาย อ่ะถ้าในกรณีที่เครื่องเสียระหว่างรอเครื่องให้ใช้มือไปหมายถึงถ้าเครื่องเสียไม่สามารถใช้งานได้คืนนั้นก็คือ
ไฟดับหรือยังไง อ๋อแล้วไฟดับด้วยใช่ไหม
เบาๆนิดนึงนะพี่อัดเสียงอยู่
ระหว่าง ระหว่างรอ ระหว่างรอเครื่องใหม่มาถึงอะค่ะ คือคนไข้ก็ต้องล้างกับมือไปก่อน ถูกไหมคะ อ่ะ อันนี้ตัวแท่นเราก็ใช้แท่นแท่นเดิมที่ติดกับเครื่องอะค่ะ ถอดออกมา แล้วก็ดึงคลิปออก คลิปสีฟ้าที่อยู่ตรงนี้อะค่ะ ดึงออกมา
ค่ะ
เพื่อใช้กับอันนี้ถูกไหมคะ อ่ะเหมือนเดิมเลยทำความสะอาดโต๊ะเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ อ่ะแล้วก็ทำความสะอาดแป้น อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่หวาน
มามาเลยใครทำ
ให้ให้ป้าต่อ
อ่ะมาต่างทางนี้เลยทางนี้เลยทำความสะอาดแป้น ก็คือก่อนทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ล้างมือเจ็ดขั้นตอนเหมือนเดิมเลย โอเค
เช็ดออก
เช็ดออกออกปัดออกปัดออก
ไอแอลกอฮอล์นี่เป็นแอลกอฮอล์สีขวดสีฟ้าเหมือนกันไหมกับที่ของโรงพยาบาลสมมติว่าแบบ
แบบเติมอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ได้ได้
มาเติมอันนี้ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ อ่าโอเคจากนั้นอยู่บนโต๊ะถูกไหมคะ
ค่ะ
อ่ะขอขอใช้พื้นที่โต๊ะอันนี้ อ่าฉีกเหมือนเดิมเลย
ตอนไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
มันมีรอยรอยอันอันนี้อะค่ะ ฉีกออกมาโอเค อ่ากดอ่า อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย ตรวจดูความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ มีใครเห็นไหม
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์สีอะไรนะคะ เมื่อกี้ที่หนูบอก
สีเหลือง
ยัง
อ่า จุกสีเหลืองไหมคะ
อ่าจุดสีเหลือง
อ่าโอเค อ่า จากนั้นก่อนที่มือจะสัมผัสกับถุงข้างในก็ล้างมือกับแอลกอฮอล์หน่อย
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ขั้นตอนนี้ อ่า ขั้นตอนกับมือต้องล้างมือกับแอลกอฮอล์นานหน่อยนะคะ
อืม
อ่า จากนั้นเอามือข้างหนึ่งอะค่ะ กดเข้าไป
ตัวแรงๆ
มือข้างหนึ่งกด อ่ะ กดแรงๆ อีกข้างหนึ่งจับข้างๆ มัน มันมีรอยรั่วซึมหรือเปล่า
อืม
โอเค ถ้ามันมีเปียกน้ำพุ่งออกมาใช้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ โอเค
มีมดก็ไม่ได้
จาก อะไรนะคะ
มีมดก็ไม่ได้
มดก็ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ไหม
มีรอยขึ้นรานอกถุงได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน
อันนั้นสายสีเหลือง
อ่า จากนั้นก็ที่ถุงปุ๊บ อ่า ถุงน้ำยา ถุงนี้
อ่ะ
แขวนไว้ตึ๊ด โอเค
แขวนในตาชั่งนี่เหรอคะ
ในตาช่างถุงน้ำทิ้ง วางไว้ในถัง โอเค อ่ะแป๊บแป๊บแป๊บอ่ะ อันนี้นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ใส่ให้ตรงล็อก ปัก โอเค อ่ะ ถุงนี้ก็คลี่ออกมาหน่อยนะคะ
อ๋อ
คลี่มันออกมา
ถุงนี้เป็นน้ำทิ้งใช่ไหมคะ
ถุงน้ำทิ้ง
อืม
โอเค อ่ะอันนี้มันไม่มีน้ำ อ่ะ จากนั้น
อันนี้สายท้อง
สายท้องของคนไข้เสียบเหมือนเดิมเลย ตอนเข้าเสียบฝั่ง
ตัวนี้ใช่
เข้า
ขวา
ไหมคะ
ไว้นั่นก่อน เสียบฝั่งขวาไว้ก่อน อ่า เสียบฝั่งขวาไว้ก่อน
ปึ๊บ
อืมแล้วก็เปิดป๊อปเหลือง
โอเค แล้วก็ก่อนหมุนเมื่อกี้ทำยังไงนะคะ
ล้างมือ
อ่า ถูกต้อง
ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวขั้นตอนนี้มันจะมี QR code เดี๋ยวหนูให้พี่ถ่าย
อ๋อค่ะ
มันมีอยู่ข้างนอก
ก่อนที่จะเปิดฝาทุกครั้งต้องฉีดแอลกอฮอล์
ใช่ ใช่
อ่า
เปิดจุกสั้นก่อน โอเค วางฝา ข้างบน อ่ะวางฝาทางนั้นก็ได้โอเค
นั้นเลยใช่ไหมคะ
อ่ะ ย้าย
อ่า
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
เปิด เปิดอันแรกตัวท้อง
อ่า
อันนั้นสายท้อง
ใช่ หมุน
หมุน
ย้าย ย้ายฝั่งนี้
ย้ายมาเสียบ อ่า เสียบที่น้ำเข้า
หมุน
หมุน
ปึ๊บอ่า
อืม
ฝาเดิม
แล้วก็ฝาเดิมปิด ฝาอ่า
อ่า
ปิดอันนั้น แล้วก็ทิ้งใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง ดึงทิ้ง อ่ะทิ้งในถังเลย
ทิ้ง ทิ้งในถังเลย โอเค
จุดที่หนึ่งเป็นจุดที่ถ่ายน้ำยาก็คือเอาน้ำยาในท้องของคนไข้ออกก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ปลด ปลดตรงนี้อะค่ะ
ปลด
ปลดเหมือนเดิมเลย
อันนี้มาจากสายท้อง
ใช่ ปุ๊บ อ่ะ
แล้วก็เลื่อนนิดนึง
พอ อ่า พอปลดปั๊บ น้ำยาในท้องอะค่ะ ก็จะ
มันจะไหลออกมา
ไหลออกมาเข้าถุง
ค่ะ
อ่า
น้ำยาเริ่มไหลก็จดบันทึกว่าน้ำยาไหลกี่โมง มันจะไม่เหมือนตัวนี้เพราะตัวนี้มันจะ
อ๋อจะต้องจดน้ำยาไหลกี่โมง
ใช่ อ่ะ
ตรงนี้สำคัญน้ำยาไหลกี่โมง
ใช่ พอน้ำยาไหลออกหมดปุ๊บ ดูยังไงว่าน้ำยาออกหมดแล้วใช่ไหมคะ คนไข้ขยับตัวนิดนึงว่าน้ำยายังไหลอยู่ไหม
อืม
แล้วก็ตรงปลายถุงอะค่ะ จะมีฟอง เพราะว่ามันดูดในท้องออกมาแล้ว
ค่ะ
มันจะมีฟองตีออกมานะคะอ่ะพอขั้นตอนแรกจุดแรก น้ำยาออกหมดแล้ว จุดที่สองเป็นจุดล้างสาย หมุนไปจุดที่สองปุ๊บ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หมุนไปจุดที่สามเข้าใจไหมคะ
อืม
อ่ะในถุงนี้อะค่ะ มันจะมีน้ำหนักอะค่ะ มันจะรวมประมาณ 2,200 ใช่ไหมคะ ถ้าเรานับ 5 วินาทีมันจะเหลือประมาณ 2,000 อันนี้ต้องดูขีดให้ออกนะคะ มันจะขีดละ 100
อืม
ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้น้ำยามันเหลือเท่าไหร่นะคะ
สองพัน
2,000 2,100ไหมคะ อ่า ถ้า 2,100 หมุนไปที่ล้างสายใหม่ให้มันเหลือ 2,000 นะคะ แล้วก็หมุนย้อนกลับไปปุ๊บ อะงงไหมคะ งงนิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ถ่ายวิดีโออันนั้นชัดกว่า
อืม
อันนี้หนูอยากให้ลองฝึกหมุน อันนี้จุดสามจุด มันจะอ่าเป็นจุดที่เติมน้ำยาใช่ไหมคะ
อืม
จุดนี้น้ำยายังไม่เข้า น้ำยายังไม่เข้าเพื่อว่าให้เราดูดูว่าตอนนี้น้ำยาเหลือเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ จากนั้นหมุนเติมน้ำยาจุดที่สองปุ๊บ น้ำยามันจะค่อยๆไหลเข้าท้องช้าๆ ถามคนไข้ว่ามีอาการปวดท้องไหม
อืม
ถ้าคนไข้ไม่แสบท้องก็ปล่อยน้ำยาเข้าปกติได้เลยหมุนไปจุดที่สามเต็มโฟนี้เลยค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือน้ำยาเข้าเข้าท้องปกติแล้วเนี่ยน้ำยาเริ่มไหลเข้าท้อง
อืม
ระหว่างนี้ก็คือใช้เวลาประมาณสิบสิบนาทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อะพอน้ำยาเข้าท้องตามจำนวนแล้ว สมมุติว่าตรงนี้มันสองพันถูกไหมคะ หมอให้ใส่สองพันก็คือใส่หมดถุงเลย
อ๋อ
แต่ถ้าหมอให้ใส่พันห้าร้อยในถุงนี้มันเหลือสองพันอะมันมีสองพันน้ำยาต้องเหลือเท่าไหร่นะคะ
มีสองค่ะ
ห้าร้อย
อะห้าร้อยขีดไหนนะคะ น้ำยาต้องเหลือขีดไหนนะ
ขีดนี่ไง
ห้าร้อย
ข้องนี้เหรอคะ
อ่าไม่ใช่ค่ะ ขีดนี้
อ๋อจากข้างบนอ๋อ
อ๋อขึ้นข้างบน
ก็คือมันเหลือสองพันใช่ไหมคะ
อ่ะ
หมอให้ใส่พันห้าคือเข้าท้องพันห้าในถุงมันต้องเหลือห้าร้อยมันก็จะขยับขึ้นตึ๊ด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 ตึ๊
อืมอืมอืม
อ๋อ
ดเหลือเท่านี้ปุ๊บ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า อันนี้ก็คือใส่พันห้าใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อ
อ่า อันนี้ก็ต้องดูว่ามันเหลือให้มันเหลือพันห้าให้มันเหลือห้าร้อย
อืมอืม
พอมันเหลือห้าร้อยปุ๊บ หมุนไปจุดที่สี่ทันทีเลย ปิดระบบ ปกติก็คืออันใหม่อะค่ะ จะมีตัวอักษรเขียนอยู่ หมุนปิดให้สุดปกปิดให้สุด
อืม
ปิดหนึ่ง ปิดที่สองคือปิดคลิป ปิดคลิปอันนี้
ค่ะ
อ่า จากนั้นเตรียมจุกอันใหม่ หนูหยิบจุกอันใหม่มาหน่อยฝาที่เป็นฝาเล็กๆอะค่ะ ที่เป็นฝาเมื่อกี้อ่าอันอันนั้นไหมใช่เอ้ยไม่ใช่จุกจุกค่ะ ใช้จุกเหมือนเหมือนใช้เครื่องเลย อ่า
นี่กินนี้
ตรงนี้ต้องล้างมือไหม
อ่า ก็คือจะล้างตอนที่จะหมุน
อ่า
ใช่ อ่า
อ่าเข้าทางขวาซ้ายจับจับทุกครั้งต้องจับอืม
ปุ๊บ โอเค ดึงออก
ทิ้งออกอืม
อ่ะแล้วก็ล้างมือ
ล้างมือทุกครั้งจะเปิดฝาต้องล้างมือ
ใช่ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำตลอดเลย
ต้องท่องเลยต้องท่องไว้เลย
แต่ขั้นตอนไหนว่าลืมว่าลองล้างมือหรือเปล่า ล้างมือไว้ก่อน
ค่ะ
ล้างมือไว้ก่อนอ่า
ล้างมือไว้ก่อน
ทีนี้เปิด
อ่า เปิดฝา
เปิดช่องท้อง
เปิดอันสั้นก่อน
นี่ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมคะ
เปิดอันนี้ก่อน
อ่า
อันนี้
เปิดอันนั้นก่อน
ของคนไข้ต้องหมุนทีหลังเสมอนะ
อือฮึ
ค่ะ
หมุนหมุน
หมุน
วาง
แล้วก็วาง
โอเค หมุน
แล้วก็หมุนอันนี้ช่องท้องละ
หมูนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ล็อกนี้ต้องล็อกแล้วเนาะอ่าหมุนแล้วก็ไปเสียบ
ใช่ หมุน เสียบ โอเค อันนี้ให้แน่นเลยปึ๊บอ่า ฝาเดิม โอเค อันนี้ง่ายกว่าไหม
ง่ายค่ะ
อืมฮึ มันก็ใช้เวลาไม่นานด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า ก็คืออาจจะใช้เวลาช่วงที่ปล่อยน้ำยาออก
ค่ะ
แล้วก็น้ำยาเข้าแค่นั้นเอง พอเสร็จปุ๊บอ่า อันนี้มันมีน้ำยาข้างค้างท้องถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เก็บสายคนไข้
อืม
อ๋อ
ในรอบถัดไปที่เราจะใส่อะค่ะ พอรอบถัดไปปุ๊บ
ต้องเปิดน้ำทิ้งก่อน
อ่า พอเปิดรอบถัดไปปุ๊บ
อืม
อันนี้มันเป็นถุงน้ำยา น้ำยาอันใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
รอบถัดไปปุ๊บ เราต้องเอาน้ำเนี้ยเทก่อน อ่ะ ลองอีกรอบหนึ่งให้ลองอีกรอบหนึ่งอ่ะ เสียบ เสียบฝั่งนู้นตอนเข้า
ตอนนี้คือจะเอาน้ำออกนะ
อ่า อันนี้เหมือนเปลี่ยนถุงใหม่นะ
เปลี่ยนถุงใหม่อ่า
ค่ะ
อ่ะ ต่ออีกรอบหนึ่ง
หลังจากสี่ถึงหกชั่วโมงแล้ว
ใช่
อันนี้เหรอคะ
อ่ะ ก่อนหมุนทำยังไงก่อนนะ ก่อนหมุนทำยังไงก่อนนะ
ล้างมือไหม
อ่ะ ล้างมือ
ก่อนหมุนทุกครั้งต้องล้างมือ
ใช่
ตอนนี้คือเอาน้ำออกหลังจากสี่ถึงหกชั่วโมงแล้วโอเค
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เอาน้ำออกเพื่อจะใส่น้ำใหม่
อ่า ถูกต้อง
อืม เอาวาง
หมุน
หมุน
โอเค
อ่า
โอเค อ่า ถูกต้อง ดึงทิ้ง
อืม ทิ้ง
อ่า ถ่ายน้ำยาออก เอาน้ำยาออก เราเปิดก๊อกให้เขาหรือยัง ว่าเปิดน้ำยาไหลออกมาหรือยัง
เปิดที่สายนี้ สายท้อง
อ่าถูกต้อง
อันนี้
บดดึงออกมาแล้วก็ลูด
อ่า โอเค อันนี้น้ำยาเริ่มออกหรือยังคะ
ออกแล้วค่ะ
ออกแล้วอ่า
อ่าเห็นไหมว่ามันมันออกแล้ว
ค่ะ
อ่าอันนี้คือน้ำยาไหลไหลเข้า
อ่า
อืม
เข้าถังแล้ว
ไหลลงถุงแล้ว โอเค
ค่ะ
อ่า
ตอนนี้น้ำออก
ใช่ ถ้าคนไข้น้ำยาไม่ค่อยออกก็คือขยับตัวจากนอนก็เป็นนั่งตะแคงอย่างนี้ก็ได้นะคะ
เพื่อให้น้ำมันไหลสะดวกขึ้น
ใช่
อืมอืม
อ่า พอน้ำยาออกหมดปุ๊บ หมุนไปที่ล้างสายกี่วินะ อ่า หมุนห้าวิ
ห้า
หมุนค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
หมุนหมุนมันทางนี้
ใช่ใช่ หมุนเลยปุ๊บแรกหนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ห้าแล้วก็หมุนเลย
หมุนมาที่ปุ่ม
ปุ่มแรกปุ๊บอ่า
ค้างอ่ะ
แล้วก็ดูว่าน้ำยาเหลือเท่าไหร่ อันนี้เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือสองพัน
เหลือสองพันอ่า เติมน้ำยาเข้าไปค่ะ อ่า ค่อยๆเติมน้ำยาปึ๊บ โอเค อันนี้น้ำยาค่อย ค่อยๆไหลเข้าท้องถามคนไข้อ่าคนไข้ไม่ปวดท้อง อ่า เติมน้ำยาเข้าปกติเลย
อ่าเปิดปรับ ปรับอีกหมุนอีกรอบหนึ่งไป
อ่า
ตัวนี้
ที่ไปไปทางนู้นให้มันเพื่อมันให้เข้าเอ่อเข้าได้เต็มที่โอเค
อ่าโอเค เต็มก็ปล่อยดู
ทีนี้ก็ปล่อย
ใช่
ค่ะ
ประมาณใช้เวลา
ถ้า ประมาณสิบนาที
ประมาณสิบนาที เอาน้ำเข้าท้อง
รวมทั้งหมด อ่า ตั้งแต่น้ำออกถึงปิดระบบก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อค่ะ
ใช่
อ๋อ เพียงแต่ว่าต้องล้างวันละสี่รอบ
ใช
อื่ ม
อันนี้น้ำยานี้มันจะต้องเหลือไหมฮะพูดถึงจากเหลือสมมติมันสองมันเมื่อกี้สอง
มันจะเหลือห้าร้อยไง
มันจะเหลือห้าร้อยใช้ได้ต่อหรือว่าไง
สมมติว่าถ้าว่าเขาให้เขาพันห้า
ไม่ได้ต่อ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยถ้าหมอให้ใส่
โอเค
อ๋อ
พันห้าก็ทิ้งเลยไม่ต้องไปเสียดาย
อ๋อทุกอย่างทิ้ง
อืม
ใช่
เอาถุงใหม่
อืมอืม
ทุกครั้งต้องต้องใช้เพียงครั้งเดียวแค่
อืมค่ะ
อืมอืมอืม
นั้นเอง สอนแบบมือ
น้ำยายังไม่ได้เลย
คะ
น้ำยายังไม่เบิกไม่ได้
เดี๋ยวหนูโทรหาพี่มดแดงให้โทรหาบทสปสชให้
เออนะ
โอเค อ่ะเติมน้ำยาเข้าไปเสร็จปุ๊บ
ตอนนี้น้ำเข้าปั๊บเสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วน้ำยา อ่า สุดท้ายแล้วทำไง
พอเสร็จแล้วก็ปิดล็อกก่อนไหม
ใช่ ปิดปิดระบบก่อนค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ปิดปิด
ปิด
ปิดให้สุดเลย ปิด
ปิดให้สุดเลยไปให้สุดเลย
ปึ๊กอ่า ปิดตรงไหนอีกอันหนึงนะคะ
ปิดให้สุดแล้วก็
อ่า ปิดตรงไหนอีกอันหนึงอ่า อันนี้เสร็จแล้ว
ปิดล็อกที่ท้องสายท้อง
อ่า ใส่ท้อง อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหมุน
เสร็จแล้วแล้วก็ปิดมาที่ที่เสร็จอ่านั้นที่สี่แล้วหลังจากนั้นก็มาปิดสายช่องท้อง
ที่สี่ อ่า ใช่ ถูกต้อง
ปิดสายช่องท้อง อันนี้จะเสร็จแล้วนี่น้ำยาเข้าเสร็จแล้ว
อ่าแล้วก็เตรียมจุกอันใหม่สมมติอันนี้เป็นจุกอันใหม่ค่ะ
เตรียมจุกอันใหม่เตรียมจุกอันใหม่
อ่า เสียบฝั่งไหน
ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ถ้าเข้าวันฝั่งขวา
ใช
ถ้าออก่วันฝั่งซ้าย โอเค
อ่า ก็ล้างมือ
แล้วก็ล้างมือ ล้างมือ อืม ล้างมือ แล้วก็ปลดเปิด เปิดฝาฝั่งซ้าย
อ่า แล้วก็ย้ายสาย โอเค
อ่า ย้ายซ้าย
อ่า
อ่า เปิด
วิเก่งแล้วเร็วมากเลย
อ่า คว่ำแล้วก็เอาสายนั้นเสียบ อันนี้คือสายท้อง
ใช่ หมุนหมุน
หมุน หมุนซ้าย อ่า
โอเค
แล้วก็เสียบกลับไป
ดันให้สุดเลย
ดันให้สุด แล้วก็ดึงออกมา
ดึงออกมา เออฝา
เสร็จภารกิจ
อ่าฝาเดิมเก็บไว้
ฝาเดิมปิด แล้วก็ทิ้ง
ใช่ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเวลาทิ้งก็
เช็ด ดึงออกมาทั้งชุด
ทิ้งหมดยวงเลย
ทั้งยวง
แล้วก็ อ่าถุงน้ำทิ้งก็ตัดทิ้งใส่ชักโครกแค่นั้นเอง อันนี้ก็ทำความสะอาดเหมือนเดิม
อ่า ทำความสะอาดเหมือนเดิม
ใช่
โอเค
หลักๆที่ห้ามทิ้งคือห้ามทิ้งอันนี้
ใช่
ห้ามทิ้งเด็ดขาดเลยใช่
ห้ามทิ้งอันนี้เอออ่า โอเค
โอเค เดี๋ยวหนูจะให้สแกนเป็นสแกนวิดีโอของตัวทางมืออะค่ะอยู่ข้างนอก
อ่า เอาค่ะได้ เดี๋ยวได้ได้ โอเคอ่า